น้ำยิ่งไหล
น้ำยิ่งไหลลึกนึกถึงคุณแจ
ลึกถึงคุณแจ ว
ว แจ
แจวแจวจ้ำจึกน้ำยิ่งไหลลึกนึกถึงคุณแจว
วแจวจ้ำจึก ไอ ไอ ไอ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 ซอยน้องไอแน่ ซอยน้องไพ่น้องไพ่ ไพ่มันน้องไพ่ตั้งสี่นะ
ก็พี่พายอยู่นี่ไง
อ๋อ ตั้งสั่นเอาไม้เด้อ
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองฮึบหนึ่งสองฮึบหนึ่งสองฮึบ
สองฮึบหนึ่งสองฮึบ
คอยหูซึกว่าเรื่องมันบ่ได้แรงเลยแหมมันอยู่กับหมองแหม เอาอีกสักรอบนึงเนาะ
โอเค
อีกสักรอบนึงโอเคเนาะ อุ้ยมันพุ่นนกพุ่นนกตัวใหญ่ใหญ่
ไหน ไหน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 
พุ่นพุ่นแหมพุ่นทั้งหัวพุ่นเบิ่งเด้อนั่นน่ะ
อ๋อ นกบอก
แน่แน่แน่
เห็นนกแล้วอยากบินได้จังเลย
จังสั่นเข้ามาสั่งยานพาหนะที่มันแลนบินได้เนาะ
โอเคไป
อ้ายจิ้มมองนี้แหม
กดจิ้มอยู่นี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่เอานี่ออกเอานี่ออก
โมแม่ใส่มองนี้ใส่มองนี้
กดจิ้มอยู่
โมแม่บ่ใส่มัน
ใส่ตรงนี้บอแม่นบอ
บ่แลน มันสิบ่แลนเอาไหมใส่ไหมจิ้มแห้งๆเอ
โอ้ เนาะ
อนั่นแหละเอาแห้งๆ เสร็จแล้ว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 
โอเค
ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนี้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 
โอ้ และแล้วทำเครื่องบินก็สำเร็จได้
แล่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 อยู่นั่นแหละแม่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 จอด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 เร็ว
ค่ะสำหรับพี่น้องตระกูลไรนะคะ ได้แก่ออวิลไรและก็ออวิลเบอร์ไรนะคะ เป็นผู้ที่ถูกยกย่องให้เป็นสองคนแรกที่ได้ออกแบบและสร้างเครื่องบินที่มีเครื่องยนต์กับต้นแบบของเครื่องบินที่ใช้ได้จริง ทั้งสองได้รับการศึกษาเพียงแค่ชั้นมัธยมเท่านั้น หลังจากออกจากโรงเรียนวิลเบอร์ได้เปิดโรงพิมพ์และร้านซ่อมจักรยานขึ้นที่เมืองเดตัน รัฐโอไฮโอ และเมื่อออวิลเรียนจบก็ได้มาทำงานในร้านซ่อมจักรยานของวิลเบอร์ ทั้งสองมีความใฝ่ฝันที่จะบินอยู่ตลอดเวลา ในปี พ.ศ. 1900 ทั้งสองจึงตัดสินใจ สร้างเครื่องบินลำแรกขึ้น โดยเครื่องบินของเขามีลักษณะคล้ายกับเครื่องร่อนทำโดยโครงเหล็ก ส่วนปีกทำด้วยผ้า และใช้เครื่องยนต์ขนาด 12 แรงม้า ทั้งสองได้นำเครื่องบินทดลอง เพียง 1-2 นาทีเท่านั้น และยังไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ค่ะสำหรับพวกเราก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบ